ครับยกสี่
อยู่นะครับยก3ครับ
เอาละครับเชื่อว่ายกนี้เกมเปิด 100% ครับนั่นแหละครับวงในของเป็กเริ่มจะทำงานครับมาลองความแข็งแรงกันหน่อยครับดูครับสู้กันทั้งกำลังแขนแล้วก็ ช่วงล่างครับ หน้าท้องแข็งหรือเปล่าเอาหมัดของเพชรนำชัยครับพยายามปัดออกข้างครับเป็กทุบอีกทีหนึ่ง วงในครับกำลังแขนใครดีกว่าครับยัดไส้ไปกระชากมายังตีไม่ถนัด
พยายามจะกระตุกกระชากนะครับเป็ก ซ้ายครับดักเอาไว้หมัดขวาคืนจากเพชรนำชัยครับ เข่าขวาครับเป็ก ขวาไปทีหนึ่งครับ เอาละครับเสียบขวาครับ ซ้ายครับเพชรนำชัยคืนยังไงเตะขวามาครับเป็กยกซ้ายบัง
แข้งซ้ายของเป็กครับ ปัดออกข้างครับ จังหวะวงในครับนี่ฮะใครแข็งแรงกว่าครับเด้งตีครับเป็กเอาละครับเริ่มคีบครับเริ่มคีบเริ่มล็อกครับประเภทพันม้วนเหล็กแล้วครับเอาเด้งโต้เหมือนกันครับเพชรนำชัย
แยกออกมาครับแยกออกมาครับ ไม่ถอยแล้วนะครับครับเตะซ้ายครับเจอเข่าขวาของเพชรนำชัยครับเสียบซ้ายมาครับ นี่ครับมันจะไปยากอะไรมันจะไปยากอะไรครับแทงเข่าขวาครับ ถีบไทยครับปัดขวาแทงเข่าขวาโต้ครับเพชรนำชัยตั้งแขนตีเข่าซ้ายครับ ของล็อกได้ตีไม่ตีตีไม่ตีตีขวาไปครับ
โอ้โหดูครับกำลังแขนดีมากครับล็อกแล้วตี วงในนี่ของชอบเป็กอยู่แล้วนะครับเพชรนำชัยมาแลกเข่านี่ไม่รู้คิดผิดคิดถูกนะครับ เดินต่อครับตัดลำตัว ยัดเข้าไปครับเป็กกดมา กดมาล็อกเอาป้ายว่ายัดไหมยัดไปยัดคืนเหมือนกันครับเพชรนำชัยเอาเป็กมาครับ
ไปซ้ายลำตัวครับเพชรนำชัยครับ พยายามจะสับศอกก็ไม่ยอมมาสับศอกขวาครับ เสียบซ้ายครับเป๊กเสียบราคาเจอเข่าซ้ายของเพชรนำชัย บิดมาอยู่บิดลูกแทงเข่าขวาครับเป๊กสับศอกซ้ายเพชรนำชัยแทงเข่าซ้ายโต้ ต่อยขวาครับเพชรนำชัยครับเป๊กยัดขวาเตะซ้าย
โอ้โหนี่สู้เข่าเลยนะครับมีศอกเสริมครับแต่ว่าเพชรนำชัยมีทุบท้องครับตัดลำตัว เป็กเสียบเข่าครับ ตอนนี้นี่โอ้ใช้แรงกันมหาศาลเลยครับใครยุบใครแผ่วเสร็จทันทีครับตรงนี้ขี้มาตีครับเป็ก
สนุกเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับเดินต่อนะครับเพชรนำชัยตีเข่าขวาครับพยายามจะของคืนบ้างนี่ครับล็อกเต็มครับมีกันครบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกมาใช้ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าแทงเข่าซ้าย จิ้มขาสับศอกซ้ายครับเป๊กเจอเข่าซ้ายโต้
โอ้โหดูครับกระทุ้งหนักๆครับไล่แขนเอาไว้ครับดันเข้าไปดันเข้าเชือกครับแล้วก็เด้งมาครับเพชรนำชัย หันมองพี่เลี้ยงนิดหนึ่งครับเพชรนำชัย เดินต่อครับแข้งของเป็กครับท้ายต่อยซ้ายตามครับไล่แขนและตีเข่าครับ
ต่อยขวาซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาครับเพชรนำชัยเจอเข่าซ้ายของเป๊กแล้วก็หมดยกที่3ครับฝากไว้ก่อนครับคิดบัญชียกหน้า
ครับชนะยังไงไปลุ้นกันครับยกสี่โอ้โห ศอกเดียวครับหงายท้องครับโอ้โห จบเลย
ครับ โอ้โหเรากำลังจะพูดถึงเงิน 60,000 บาทครับ โอ้โหหงายท้องบางงางครับคุณผู้ชมครับศอกซ้ายของเป็กปตท.ทองทวีครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้ครับ นี่ครับนอนแผ่หลายาวเหยียดเหยียดเมืองตรังเลยครับ